สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยวันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ด2ตัวบนรู้ก่อนออกกับ2สูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหน่วยล่างบวก10ล่างบวก10บนบวกหน่วยบนและบวก1คงที่ค่ะ สูตรที่2ค่ะจะเป็นหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งบวกหลักพัน2ครั้งและบวก1คงที่ค่ะก็จะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดจะเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น4บวก6บวก4บวก1และบวก1คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น16ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข6นะคะสูตรที่2ค่ะจะได้เป็น6บวก6บวก7บวก7และบวก1คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น27ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข7นะคะและเลขเด็ด2ตัวบนในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ67ค่ะก็เป็นตัวเลขเด็ด2ตัวบนในงวดที่ผ่านมาที่เข้าเต็มๆนะคะ67ค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ด2ตัวบนรู้ก่อนออกในงวดที่1กันยายน 2567 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น8บวก2บวก6บวก7และบวก1คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น24ค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข4นะคะสูตรที่2ค่ะจะได้เป็น8บวก8บวก5บวก5และบวก1คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น27ค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข7ค่ะและเลขเด็ด2ตัวบนแนวทางในงวดที่1กันยายน 2567 ที่เราคำนวณได้นั่นคือ47ค่ะแต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะก็จะได้เป็น74ค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนเรียงสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนนี้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย